วันนี้ครูเคทได้มาเที่ยวไอคอนสยาม ก็อยากจะแต่งตัวให้มันดูชิลๆเลยแมทช์เสื้อ oversize กับกางเกงยีนขาสั้น แบรนด์ครูเคทเอง แต่ก็มีคนเคยมาถามครูเคทนะ ใส่เสื้อ oversize แล้วดูรุ่มร่าม แก้ปัญหายังไงดี วันนี้ครูเคทก็เลยอยากนำไอเดียดีๆมาฝากนะ ในวันนี้ครูเคทก็ใส่เสื้อ tank top เป็นสีขาว หรือเสื้อกล้ามสีขาวด้านใน เพื่อที่จะให้มันมี layer เสื้อสีครีม กางเกงสีน้ำเงินเข้ม วิธีแรกครูเคทก็ติดกระดุม แล้วก็ tuck in ไปแค่เศษ1/4ของเสื้อ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าอยากจะ tuck in ครึ่งหน้า หรือเรียกว่า French tuck in ก็ดูเก๋มากๆเลยครูเคทก็ชอบแนวนี้เหมือนกันนะ อย่าลืมที่จะถลกแขนเสื้อขึ้น มาวิธีต่อไปคือการผูกเอว เทคนิคการผูกเอวก็คือเหมือนกับการใช้เสื้อมาพาดไหล่หรือทำเป็นปม แล้วก็สอดอีกด้านหนึ่งเข้าไป โอเคว่ามันก็ดูน่ารักดีนะ ดูแก่นๆ ดู ซนๆนิดนึง ถ้าใครมีเสื้อ oversize ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็แล้วแต่นะ เรารู้สึกว่าอยาก styling แต่รู้สึกมันรุ่มร่าม ใช้วิธีนี้ได้ หรือว่าคุณจะไม่ต้องติดกระดุมเลยแบบที่ครูเคททำ แต่วิธีนี้สิ่งที่สำคัญคือเสื้อด้านในจะต้องดูโอเคนะ ไม่ใช่ตัวใหญ่ๆหลวมๆมากเกินไป มันก็จะดูตัวหนาดูมี volume อีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เสื้อ oversize ของคุณนั้นดูไม่รุ่มร่ามคือการพับแขนเสื้อ ก็พับแบบไม่ต้องตั้งใจมากเนอะ ถลกขึ้นไปทบหนึ่งกว้างๆเลย แล้วก็แบบเล็กอีก2ทบ ทำสองข้างเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่แค่เสื้ออย่างเดียวนะ ที่จะทำให้คุณนั้นดูไม่รุ่มร่าม กางเกงคุณต้องเอวสูง สีกางเกง ทรงผมคุณต้องเรียบร้อย รองเท้ากระเป๋าทุกอย่างเป็นองค์ประกอบโดยรวม ที่จะทำให้คุณนั้นใส่เสื้อ oversize แล้วยังดูเป็นผู้หญิงที่เรียบง่าย แต่ยังมีความประณีตอยู่ในการแต่งตัว ขอให้ผู้หญิงทุกคนมีความสุขกับการแต่งตัวค่ะ